ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CASE Forex ทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็มา สอนนะครับนะเทคนิคการทำกำไร Forex นะครับนะ ก็จะ เป็น EP ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ของวันที่ สิบแปด เดือน สี่ สองพันสิบเก้า นะครับนะ ไวเนาะ ผมว่าผมเหมือนกับผมเพิ่งพูดแบบสวัสดีปีใหม่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอยู่เลยอะนะครับแล้วนี่แม่งก็ ยาวมายัน สี่เดือนแล้วจะ คือจะครึ่งปีกันอยู่แล้วอีกนิดเดียวอะนะครับ ก็หวังว่าจะได้พัฒนา skill trade นะหลายๆคนก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ถามเยอะเหมือนเดิมนะครับก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะจากหลายๆที่นะครับนะก็ ก็ดีครับนะแต่หลายๆคนที่เข้ามาจนถึง เพจผมเนี่ยก็ ก็คงจะมีประสบการณ์มากันพอสมควรแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแนะนำต่อๆกันมานะครับก็ เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปตั้งแต่เริ่มทำก็จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาเยอะเริ่มทำคลิปนะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนะคนก็มันเป็นปกติอยู่แล้วที่คนเก่าพอมี skill เพิ่มขึ้นรู้สึกว่าตัวเองต่อยอดได้เขาก็ต้องไปอยู่ใน มันจะอยู่ในอีก step หนึ่งแล้วคือแบบอยู่ในโลก เรียกว่าโลกส่วนตัวพอสมควรนะนะ เพราะฉะนั้นคนใหม่ๆคุณไม่ต้องซีเรียสหรอกว่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือแบบโหยากจังเลยนะ ทุกคนมันทุกคนที่ ที่ผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็ เป็นอย่างนี้หมดแหละก็ไม่ได้ คนที่แบบไปกระโดดก้าวกระโดดไปก็มีเพราะหนึ่ง เวลาของคนไม่เท่ากันทุนของคนไม่เท่ากันความตั้งใจของคนไม่เท่ากันมันจะให้ทุกคนไปพร้อมกันในทันทีเป็นไปไม่ได้นะครับ นะ เหมือนกับให้สมมติ อะไรดีอะไก่ย่างหมูย่างเงี้ย สิบคนมันก็ จะให้แบบขายสิบคนอะไรเงี้ยผมก็ว่าขายได้ไม่เท่ากันนะ ลักษณะการเรียกลูกค้าความตั้งใจความใส่ใจการดูแลพื้นที่ความสะอาดอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้น แต่แค่ Forex มันจะมีอะไรที่ลึกซึ้งและเรื่องของความโลภความที่ต้อง จัดการบริหารจิตใจตัวเอง มันก็มีส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น หลายๆอย่างผมก็พยายามก็เดี๋ยวทำทยอยทำคลิปไว้อยู่นะครับ นะก็ ลองไปดูแล้วกันนะพวกพวกเสริมอะไรพวกนี้ผมก็จะแบบวิธีหาระบบเทรดอะไรเนี้ย คือมันอาจจะเป็นคำพูดที่ดูแบบ โอเวอร์หน่อยแต่ข้างในผมว่ามันมีความรู้นะครับนะแล้วก็แต่ละคลิปที่วิเคราะห์เนี่ยก็จะเสริมความรู้เข้าไปด้วยนะ ก็ฝากไว้ด้วยกันนะ เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูเนาะ นะก็จะมีอยู่คนคนสองคนที่ ดูนะ แต่ชอบตามกด dislike ผมก็ไม่เข้าใจว่า คุณจะเข้ามาดูทำไม <laughs> นะครับนะ กดยกเลิกติดตามผมไปก็ได้นะ เอ่อแล้วก็มีเพจนะครับนะมีเพจมีกลุ่มนะครับนะคนก็เข้ามาเรื่อยแล้วแต่เพิ่ง จะตอบรับไป หนึ่งพัน คนนะนี่มาอีกร้อยกว่าคนแล้วนะครับผมก็เข้าใจแหละว่ามันก็ขยายขึ้นเพราะฉะนั้น ผมก็คงจะคนเก่าๆคุณก็ไม่ค่อยแบบจะ active อะไรแบบถามผมเพราะก็คุณก็รู้สึกรู้ด้วยตัวเองแล้วใช่ไหม ผมก็ต้อง active กับคนใหม่ๆนะนะครับหรือว่าคนเก่าๆที่ยังอาจจะเสริมความรู้ยังอยู่ด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยก็ ก็ยินดีที่จะพูดให้เสมอนะครับ เดี๋ยวต้องบอกไว้ว่าใครที่มีทุนนะครับแล้วอยากจะจริงจังกับ จริงจังกับการเทรดอะไรเงี้ยและอยากจะได้เป็น private จริงจังก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับนะ โอเค และใครที่อยากเปิดบัญชีก็มีลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะจ๊ะเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันแหละ มาดูในเรื่องของ จี ยู กับ จี เจ แล้วก็ทองกันนะครับนะวิเคราะห์สามคู่เงินนะครับเหมือนเดิม ทำไมต้องวิเคราะห์สามคู่เงินนี้ก็เป็นคู่เงินที่ผมคิดว่ามีนิสัยที่แตกต่างกัน นะครับแล้วก็วิ่งแรงนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะอันตรายสูงกว่าหลายๆอันนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นยอดเซียนหรืออะไรแต่แค่แบบมันวิ่งแรงนะครับนะ มันกำหนด คือ ก็อยากให้ทุกคนรู้นิสัยของมันอาจจะรู้ไม่ได้เต็มร้อยเพราะถ้าใครรู้หมดแม่งก็คงจะเป็นเจ้าของตลาดไปแล้วนะ นะครับแค่แค่อยากให้รู้ว่าเฮ้ยถ้าทำได้เนี่ยสมมุติว่า ถูกทำวิเคราะห์ถูก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลา risk reward ratio ออกมาเนี่ยหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้าเนี่ย โหกำไรเยอะนะนะครับเพราะฉะนั้น มันจะต่างกับถ้าเราไปดูคู่เงินเล็กๆอย่างไม่เล็กหรอกคือคู่เงินที่วิ่งไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยอย่าง ยู เจ อี ยู เอ ยู อย่างเงี้ยผมก็วิเคราะห์ได้นะเพราะ pattern อะไรมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ แต่แค่นิสัยของมันคือวิ่งวิ่งน้อย เพราะเวลาเราเทรดแล้วเราสมมุติ ถ้าเราชนะเยอะอย่างเงี้ยถ้าเรา อาร์ อาร์ ได้อย่างเงี้ยคู่เงินที่มันวิ่งแรงเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากว่าใช่ไหม มันก็ไม่ใช่แบบบางคนโอ้ยอย่าไปเล่นเลย ยู เจ จี เจ แม่งวิ่งแรงนะหลายๆคนก็พูดอย่างเงี้ย นะครับสมัยผมที่แบบยังตอกต่อยเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มาใส่ใจ พอเราแบบเริ่มฝึกจริงๆพัฒนาขึ้นมาแล้วเฮ้ย ความจริงมันมองโอเคมันมันไม่ได้แบบ sideway นานอย่างพวกคู่เงินพวกนั้นอ่ะใช่ไหมเวลามันวิ่งวิ่งไปเลยถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีแบบช่วงเวลา sideway บ้างอย่างตอนเนี้ยที่มันเป็นอยู่เนี่ยเห็นไหม หุบแหลมอยู่ได้นะไม่ออกสักที จี ยู คงไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่า มันมันยังไม่ได้มาเข้า gap เลยที่เข้า gap ของผมคือเนี่ยมันจะมีโซนตรงนี้ใช่ไหมมันเหมือนเป็นแนวแนวแนวต้านใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยไอ้เวิร์กเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นแนวต้านใช่ปะ เออแล้วไอ้เวิร์กข้างล่างเนี่ยเป็นแนวรับใช่ไหมครับ อืม เพราะฉะนั้น ผม คือให้เครดิตขาขาขึ้นเพราะว่าครั้งเก่ามันคือขาขึ้นมานะนะครั้งเก่าขาขึ้นมา แต่ จะออกออเดอร์ก็ต่อเมื่อถ้ามันทะลุมาอย่างเงี้ยปึ้ง ผมจะดูก่อนนะว่ามันทะลุหรือเปล่าถ้ามันทะลุปุ๊บอ่ะมันอาจจะหลุดไปก่อนอ่ะมาชนห้าสิบใช่ไหมห้าสิบอาจจะย้อนกลับมาตึ้งเห็นปะมาโดนแนวรับตรงนี้ที่เดิม เนี่ยแล้วถ้ามันปิดลงมาอย่างนี้ได้ก็อาจจะเข้าตรงนี้ช่วงนี้ แล้วค่อยทุบลงไปต่อ นะ สำหรับบางคนที่เอ้ยเข้าเล็กๆน้อยๆเลยก็แล้วแต่นะแต่แต่ว่าผมก็ตามตามแผนนี้นะครับนะซึ่งต้องบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมา ยู เจ นี่ไม่ได้เข้าเอ้ย อี ยู จี ยู นี่ไม่ได้เข้าเลยนะครับนะยังแทบไม่ได้เข้าเลยนะ และที่รอเข้าคืออยากจะให้มันพุ่งขึ้นไปอย่างนี้ปิ้ว นะ มันอาจจะโดนไม่ไม่ตรงนี้กับตรงนี้เลยเนี่ยที่จะตบลงมานะอาจจะตบมาตึง แล้วค่อยขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งหรือ ทะลุขึ้นไปปึ้งตรงนี้ แล้วลงมาหา อี เอ็ม เอ เอช สี่ อีกรอบหนึ่งเห็นไหม ช่วงเนี้ยถ้าหลุดขึ้นมาข้างบนคืออะไรมันทะลุนี่แล้วไง นะมันทะลุช่วงนี้แล้วเห็นปะ มันก็กลับมาทดสอบแนวรับเห็นไหม คือเวลาเราย้อนกราฟไปข้างหลังเนี่ยเราก็จะเห็นพวกจุดแบบเนี้ยเฮ้ย เออแม่งวิ่งอย่างนี้เว้ยเพราะฉะนั้น เราก็อย่าไปซีเรียสมากว่าเฮ้ย มันถ้ามันทำทรงนี้แล้วเราเข้าออเดอร์ไปมันจะ stop loss ป่าวะเพราะฉะนั้น การที่ผมบอกว่าอ่ะอย่างสมมุติว่ามันพุ่งขึ้นได้จริงใช่ไหมตึ้มตรงนี้ใช่ป่ะ ตึ้งลงตรงนี้ แล้วย่อเออพุ่งทะลุไอแนวต้านเนี่ย แนวรับแนวต้านอย่างนี้คงไม่มีใครบอกไม่เข้าใจเนาะนะครับถ้าอย่างนั้นก็หนักแล้วต้องไปเริ่มกันใหม่ ย่อลงมานะ อี เอ็ม เอ เอช สี่ นะสองตัวนี้อาจจะรอรับอยู่ เพราะฉะนั้นจังหวะที่มันย่อมาหาช่วงนี้คุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันมีแท่งเทียน เอช สี่ ปิดหรือเปล่าใช่ไหมถ้ามี เอช สี่ ปิดสวยโอ้ดีเลยนะครับจะเข้าตามไปทันทีหรือจะรอมันย่อมาแล้วค่อยเข้าแล้ว stop loss ไว้ low ของ เอช สี่ ตัวเนี้ย เห็นปะ เนี่ยมันก็จะเป็นระบบละนะครับในจุดเข้าเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าโอ้โห แล้วแอดมินรอสองอาทิตย์เนี่ย มันไม่ได้นานไปหรอ คือบางคนใครจะเล่นแล้วแต่นะผมไม่ได้บอกแค่คู่นี้นะครับ นะบางจุดเนี่ยมันคือมัน sideway อะนะครับถ้าใคร sideway ก็จะรู้ว่าเฮ้ยจุดสำคัญสำคัญอย่างเนี้ย เราไม่รู้มันจะ sideway หรือเปล่าเนี่ยแต่ ถ้าบางคนแบบเล่นสั้นๆเงี้ย ก็ทุบเนี่ย อี เอ็ม เอ เอช สี่ มาทุบได้ตั้งกี่รอบ ทุบได้ตั้งกี่รอบสี่รอบแล้วห้ารอบแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม เออ ยังเห็นว่ามันเป็น sideway อยู่เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันขึ้นไปชนอีกเนี่ยมันก็อาจจะทุบลงมาอีกก็ได้นะ เออเพราะฉะนั้น นะครับนะจุดแบบนี้มันก็มีให้เล่นนะครับแต่ทางที่ดีนะครับไปหาจุดคือคู่เงินแม่งมีเยอะมากนะครับคุณไปหาแบบ ไปดู trend line แล้วไปดูเฮ้ยมันมีการ breakout แบบนี้ไหมมีการย่อมา test มีการทำสามเหลี่ยมไหมมีการ ทำรูปแบบ pattern ต่างๆที่มันมีฟรีตามอินเทอร์เน็ตไปโดนแนวรับเก่าไปโดนแนวต้านเก่าแล้วปิด เอช สี่ ปิด day สวยๆอย่างเงี้ยตาม ตามจุดถ้าถ้าโดนแนวต้านแล้วปิดแดงคุณก็ทุบนะ stop loss ไว้ high เดิมใช่ไหมแต่ถ้าลงมาด้านล่างเจอแนวรับข้างล่างใช่ไหมครับคุณเมื่อปิดเขียวคุณก็เข้า buy นะถ้าเป็นเจอแนวรับเก่าคุณก็ buy ไป นะ stop loss ก็อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นมันมีแท่งเทียนในการ confirm เพื่อดูแรงตลาดนะครับคุณไม่จำเป็นต้องแบบ ชั้นแม่งปลายเทรนแน่นอนนะครับเพราะอะไรสมมุติถ้าคุณติดเสพติดการแบบ เฮ้ยฉันเจอจุดตรงนี้เลยเว้ยแม่งเป็นจุดที่สวยมากเลย ฉันเข้าตุ้มชนะตุ้มชนะตุ้มชนะ ถ้าไม่ชนะฉันก็ซอยเอาขึ้นไปสูงอีกฉันซอยซอยซอย ถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นนะ ถ้าเกิด คุณอาจจะชนะมาเยอะมากนะต้องบอกว่าประสบการณ์ตรงแล้วกัน ยังไม่มีคลิปแยกเรื่องของประสบการณ์ตรงที่แบบเสียหายเยอะเมื่อก่อนเป็นยังไง อารมณ์ตอนนั้นทำอะไร มันก็สนุกดีนะมันเป็น story ที่แบบ ตอนแรกๆถ้าจะไปเล่าคนอื่นฟังก็อายแต่ถ้าคิดว่าได้เผยแพร่ต่อผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายมันเป็นจุดที่ทำให้ ผมมองตลาดได้ดีขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่มันจะ ถูกต้องเป๊ะตลอดนะครับมันต้องผ่านความเจ็บปวดก็เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละนะครับนะแค่ผมอาจจะเจ็บมากกว่าหลายๆคนนะสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดูผมอยู่นั่นเอง นะโอเค ไว้จะมาเล่าให้ฟัง เอ่อ เนี่ยปึ้งตึงตึงประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าลงมาข้างล่างก็เหมือนกันตึงตึงตึงเราก็รอ เอช สี่ หรืออะไรก็ตาม นะคือผมแบบผมรู้ทั้งทั้งที่แบบ ในใจตังหงิดตังหงิดว่าเฮ้ยมันน่าจะพุ่งขึ้นนะ มาถึงขอบขอบเนี่ยเฮ้ยมันต้นน้ำเลยนะน่าเข้านะก็ไม่เข้าเห็นปะ เออรอนะครับนะเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเห็นไหม ถ้าแบบผมแบบโอ้ยบอกทุกคนแบบเฮ้ยมันน่าบายมากแล้วผมก็ซอย กราฟแม่งลงมานี่ก็ยังซอยขึ้นไปต่อกราฟลงมานี่ก็ยังซอยขึ้นไปต่ออุ้ยมันขึ้นมานิดนึงเว้ย นะขึ้นมา test เฮ้ยมันน่าจะขึ้นต่อซอย buy ขึ้นไปสรุปกราฟพุ่งลงมา เห็นปะเวลาเราติดออเดอร์ออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งความคิด ในการมองกราฟของเราจะผิดไปแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นผมว่าหลายๆคนน่าจะเป็น นะ กับ จี ยู เหมือนเดิม จี เจ ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ นะอยู่ที่เดิมเลย Fibo ห้าสิบ นะใครที่อยากจะไปดูละเอียดไปดูคลิปที่แล้วแล้วกันสำหรับ จี เจ นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะขึ้น เขาไอ้ จี เจ เนี่ยเขาขึ้นมาจากเนี่ยหลุด breakout ใช่ไหมหลุดมาละลงมาทดสอบทดสอบทดสอบตรงนี้ก็ยังทดสอบนะแต่จุดตรงนี้ที่มันทดสอบมันไม่ได้เป็นจุดธรรมดานะครับมันเป็นจุดที่ high นี้กับ high เนี้ย นะครับนะมันชนพอๆกันใช่ไหมผมก็จับลากมันมาขนานกันเลย นะครับมาที่ low ตรงนี้ สรุปปึ้ง นะครับ มันดันมาตัดกันที่ตรงนี้พอดีนะครับก็เลย ย้อนไปดูแล้วกันนะครับประมาณ สองสาม คลิปที่แล้วนะที่กราฟยังอยู่ตรงนี้อยู่แล้วผมเฮ้ยมันน่า buy นะนะมันมี เอช สี่ ปิดตรงนี้แล้วเนี่ยคุณก็แค่ buy ขึ้นไป นะถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเห็นไหมเวิร์กนี้ แต่ตอนเนี้ย ผมก็มองว่าเวิร์กเนี้ย คุณดูดิมันมีความสำคัญบางอย่างที่ที่ผมก็ตอนแรกก็คิดแต่ไม่ได้พูดออกไป นะ แต่ก็บอกมันมาเวิร์กเนี้ยมันเป็นเวิร์กใกล้ๆกันแหละเนี่ยตอนแรกที่ผมคิดคือมันอาจจะพุ่งขึ้นไปจากตรงเนี้ยเฮ้ยอาจจะขึ้นพุ่งไปเลยนะแล้วคุณดูดิ เอช สี่ ปิดเขียวตรงเนี้ย ที่ผมบอกอะเวลาว่ากราฟมันจะไปอะ เห็นไหม เนี่ย เอช สี่ ปิดเขียวใช่ไหมครับ คุณรอมันย่อมาครึ่งหนึ่งหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยปึ๊บนะย่อมาครึ่งหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหมแท่งนี้เท่าไหร่เอง สามสิบสี่สิบ pip ถ้าคุณเข้าครึ่งหนึ่งอะไม่ได้ไม่ได้โกหกตัวเองเข้าต้มเลย stop loss คุณยี่สิบ pip อะ สมมุติถ้าคุณถือยันอะปึ้งสองร้อย pip แล้ว ยี่สิบต่อสองร้อยนี่หนึ่งต่อสิบแล้วนะ อ่ะเอาแค่ตรงนี้ก่อนอ่ะสมมุติยังถืออยู่ อ่ายี่สิบต่อร้อยนี่ก็หนึ่งต่อห้าแล้วนะ อาร์ อาร์ ที่ไหนจะขนาดนี้เนี่ยใช่ไหมสมมุติว่าคุณยอมรับความเสียหายได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต สมมุติ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตคุณเสียได้ผมสมมุติว่าสองร้อย สองร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญ ยี่สิบ pip จะต้องออกหลอตเท่าไหร่ ก็ประมาณเท่าไหร่ อ่าสิบหลอตเอ้ยหนึ่งหลอตใช่ไหมหนึ่งหลอตถ้าเสียยี่สิบก็สองร้อยเหรียญใช่ไหมหนึ่งหลอต แล้วดูดิถ้าหนึ่งหลอตคุณออกตรงนี้แล้วคุณปล่อยยาวมาอ่าไม่ต้องสูงสุดโกหกตัวเองหรอกเอาแค่แบบยังถืออยู่ยังไง หนึ่งพัน ยู เอส แล้วนะตอนนี้ถืออยู่ ไม่นับ swap นะอย่าเพิ่งไปนับ swap เห็นปะ เนี่ยจุดแบบนี้จุดสำคัญแบบเนี้ย มันมีมาไม่เยอะหรอกแต่ถ้ามันมีมาทีนึงก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าไปโลภถ้าโดน stop แล้วก็ช่างหัวมันนะครับ นะแต่ถ้าคุณได้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เพราะนั้นสมมุติว่าถ้าคุณยังถืออยู่แล้ว มันกลายเป็น มันขึ้นมาถึงตรงนี้ละตุ้มทีเดียวนะครับนะ สำหรับผมเราเข้าครับแต่ก็ปิดไปแล้วนะครับนะตาม อาร์ อาร์ นะครับหนึ่งต่อสาม สี่เนี่ยแหละไม่แน่ใจนะครับน้อยมากเสียดายอยู่ ครับ <coughs> อ่ะที่จะบอกเมื่อกี้คือที่คิดไว้เนี่ยมันอาจจะขึ้นมาตรงนี้ปึ้งแล้วมันก็จะมาชนอะไร Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด เลยเห็นไหมครับ ใช่ไหม มาชนจากห้าสิบเนี่ยเกาะอยู่นานขึ้นมาชน หกสิบจุดแปด เลยนะตรงนี้แต่ประเด็น นะแล้วมันก็จะโดนแนวต้านตรงนี้พอดีเห็นไหมครับจะได้ทุบกันแต่ประเด็นคือ ยังขึ้นมาไม่ถึงนะครับย่อลงไปก่อน มีสิทธินะที่จะ กลับมาหา อี เอ็ม เอ เอช สี่ เนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราก็ต้องดูว่าไอ้ trend line ตัวเนี้ยมันจะสามารถปิดเขียวได้ไหมถ้าถามว่าปิดเขียวตรงนี้ได้เป็นนัยสำคัญป่ะทำไมจะไม่สำคัญล่ะอ่ะถึงแม้ยังทำ high ใหม่ไม่ได้แต่ก็ยังไม่ถือว่ามันหลุด trend line มันมีสิทธิ์ที่มันจะไปขึ้นไปได้ต่อนะครับ ถ้ามันมาดีตรงนี้ปุ๊บ เอช สี่ เขียว เข้าไหม เข้าสิรอหาอะไรล่ะเนี่ย stop loss นิดเดียวถ้าขึ้น จากตอนแรกที่มันไม่ขึ้นคุณดูนะตอนแรกที่มันไม่ขึ้นมันก็อาจจะโดนอ่ะเป็น high เดิมใช่ไหมครับ ถ้าสมมติ จี ยู อยาก ไอ้ จี เจ เนี่ยมันอยากจะพุ่งไป new high อ่ะ ถ้าขึ้นจากตรงเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะทะลุ new high เลยคุณเห็นไหม เนี่ย แล้วก็เป็น trend line อยู่ด้วย เห็นปะ อาจจะย่อมาตรงนี้เอา Fibo อีกรอบแล้วก็ขึ้นต่อ ถ้ามันอารมณ์มันประมาณนี้อะ ถูกปะเพราะถ้ามันไม่สามารถที่จะทำไมทำไมถึงไม่ขึ้นแต่แรกเพราะถ้ามันไม่สามารถที่ทะลุ high เดิมได้เนี่ยมันก็ไปไอแนวหลักนี้ไม่ได้เห็นไหม มันก็จะไปยากมันก็จะช้าอีก อันนี้คือโคตรมโนเลยนะแต่คือวิเคราะห์ตาม trend line ไม่ได้มั่ว นะครับนะมันมี อี เอ็ม เอ week ที่รออยู่นะครับอาจจะเป็นด้วย อี เอ็ม เอ week เนี่ยรออยู่นะครับอาจจะพุ่งไป สัปดาห์สองสัปดาห์นี้แหละ นะผมคาดไว้เพราะอะไร เพราะเห็นเนี่ย มันดันตัวขึ้นมาเนี่ย week week ที่สองสอง week ที่ผ่านมาเนี่ยดันตัวขึ้นมาแล้ว แต่อีกในหนึ่งคือถ้าเราไปดู day เนี่ยหืม มันก็เล่นปิด day ซะแบบ หมดกำลังใจเลยเนาะปิด day แดงมาคั่นเนี่ยนะ ถ้า คือ มันมีสิทธิ์ที่เกิดขึ้นได้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะ เราชอบเห็นกราฟอย่างเงี้ยแบบเขียวเขียวเขียวมาเยอะแล้วแดงมาคั่น แล้วสัปดาห์นี้ดันแดงพรึด พรวดทีเดียวเนี่ยทะลุเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็ต้องยอมนะครับนะแต่ส่วนตัวก็คือ ถ้า ตรงเนี้ยแล้วมันหลุดมาจริง สมมติโดน stop loss แล้วหลุดมาจริงเนี่ย นะหลุดลงมาฟึ่งเนี่ยก็ต้องยอมแล้วล่ะ นะต้องมองใหม่นะครับ นะไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ย เราบอกว่าเราจะขึ้นแล้วเราทำไมถึงไม่ buy ต่อ จะทำอย่างนั้นทำไมนะเราก็เป็นเม่าตัวเล็กๆขอเศษเงิน ของตลาดไปก็พอแล้วนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับนะผมว่าหลายๆคนน่าจะพอเข้าใจในมุมมองที่ผมพูดแล้วล่ะ <coughs> นะตอนนี้ก็เหมือนกำลังเกาะ Fibo ห้าสิบอยู่นะครับนะ ถ้าถ้าตามระบบก็คือ Fibo อะไรยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าใช่ไหมนะชนตรงนี้ปึ้ง ที พี ห้าสิบ ใช่ไหมครับได้เข้ากันหรือเปล่าเทคนิคนี้นะครับเจ็ดสิบ หกสิบ pip นะ คือเทคนิคไอ้แซมแซมพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากพูดนะไป ไปไปเข้าออเดอร์กันเองนะครับนะถ้าบอกหมดมันมันเป็นจุดที่น้อยอะนะครับนะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ pip บางคนก็เข้าหนักก็ได้เยอะแต่ผมแบบมองเป็นเทรนด์ใหญ่ไปเลยนะครับนะให้เรา run trend ไปตามความเป็นจริงดีกว่านะครับ มันก็เป็นความเป็นจริงทุกอันแหละนะครับนะแต่ว่าให้มา run trend ยาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยมาห้าสิบก็เฮ้ยมันมีสิทธิ์ที่จะไป หกสิบจุดแปดไว้แล้วก็อาจจะขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นไอ้จุดเล็กๆน้อยๆใครจะเข้าก็เข้านะครับ ก็มาลุ้นกันว่า week นะวันนี้วันอะไรวัน พุธพฤหัสนะครับนะ จะปิด week สวนแดงหรือ จะสามารถพุ่งขึ้นไปได้นะครับวันนี้วันพุธอยู่เนาะ นะเพราะมันยังไม่จบกราฟวันพุธ นะถ้าแบบ แดงลงมาอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ปิดเขียว โอ้แจ่มเลยนะครับนะถ้าวันนี้ปิดเขียวได้พรุ่งนี้พุ่งต่อเนี่ย อุ้ย กระชากเฉยเมา เนาะประมาณนี้ ส่วนน้องทองนะครับนะน้องทองก็ ไม่น่าจะขึ้น <laughs> ตรงนี้เปล่าวะเออไม่ถึงเนาะ เหมือนจะขึ้นไม่ไหวนะครับนะ ที่คาดหวังว่าเอ่อ อี เอ็ม เอ สองร้อย day แล้วก็เป็น trend line เก่าเนี่ยน่าจะปิด นะอาจจะมีการดีดขึ้นไปหน่อยนึง แต่ว่าหน่อยจริงๆ <laughs> หน่อยมากหน่อยแบบ ดูดิ เอช สี่ ปิดเขียวนะผมก็ตามไปแหละนะครับนะแต่โดน stop loss หน้าออเดอร์แล้ว คือคิดว่าน่าจะขึ้นมาแบบอีกสักนิดนึงนะถ้าช่วงเนี้ย นะมาเอาตรงนี้หน่อยแล้วค่อยลงไปแต่นี่ลงเลยนะครับนะ ลงเลยก็ลงไม่ได้ซีเรียสนะครับนะไม้หลักยังอยู่ อ่ะ ให้เรามามองกันใหม่ เห็นไหม วันนี้อาจจะทะลุโลทะลุไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะยังนะครับเหลือปิ่มอีกหน่อยแหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะทะลุลงไปละอาจจะแบบ ตีสามตีสองตีสามตีสี่อะไรเงี้ยนะอยู่ดีๆก็ค่อยๆไหลลงไปอะไรเงี้ย ถ้าเป็นลักษณะถ้าไหลลงทะลุโลนะผมว่าเปิดแท่งใหม่มาอาจจะไหลลงเลยก็ได้นะเนี่ย เวลาทองมันไหลมันชอบไหลแบบหน้าตาเฉยมึนๆอ่ะกูไหลไม่หยุดกูไม่สนใจนะ ประมาณนั้น กูไหลไม่หยุดไม่สนใจ โอเค ก็ผมให้มองตามนี้แล้วกันตอนแรกเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ นะกราฟก็ได้ทะลุ breakout ลงมานะก็จะมีจุดตรงนี้เห็นไหมเป็นจุดที่โดนทุบลงมาแรงเป็นจุด breakout นะจุดแรกย้อนขึ้นมาโดนจุดเก่านะ ทุบลงมาให้ย่อกลับขึ้นไปโดนจุด breakout เก่าทำร้ายลงมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็เป็นลักษณะของอะไร ผมไม่เข้าใจว่ามันตัวอะไรตัว M ปะ เนาะเนี่ยเออที่คาดหวังไว้ก็เป็นเนี้ยแหละที่ทำมุมไว้เนี่ยคือ อาจจะดีขึ้นมาหน่อยใช่ไหมแล้วค่อยลง อย่างเงี้ยก็อาจจะสวยงามแต่ถ้ามัน ลงไปเลยก็ไม่มีปัญหานะเพราะมันเป็นนิสัยของทองอยู่แล้ว นะดีดบ้างไม่ดีดบ้างนะแต่ก็ไปเวลาไปก็ไปแบบมึนๆงงๆนะครับ นิดเดียวแหละมาดูวีคกัน นะครับเนี่ย เห็นปะวีคที่แล้วปิดอย่างนี้ เห็นไหมบางคนรอให้มันย่อขึ้นไปนะที่ผมบอกเอ้ยอาจจะย่อนะหรืออาจจะลงไปเลยก็ได้เพราะว่า ทองมัน มันเป็นขาลงไปแล้วนะครับเพราะว่ามันหลุด breakout มาเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยมันหลุด breakout ตรงเนี้ยมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นทรงตอนนี้มันเป็นทรงแบบเทรนลงเนี่ยมันอาจจะแบบ นะกลุ่มก้อนนี้ก็อาจจะเป็นตรงนี้เลยตึ้งนะครับ ทำไมถึงชี้ลูกศรมาตรงนี้ เพราะนี่ไง Fibo ห้าสิบเห็นไหมครับนี่ร้อยศูนย์อยู่ข้างล่างนะ เออ นี่มันจะเป็น Fibo ของรอบสวิงเนี่ยเห็นไหม ร้อยกับศูนย์เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ห้าสิบมันอยู่นี่นะครับแล้วเหมือนกับตรงเนี้ยห้าสิบมันก็เป็นขอบ trend line พอดีเลย มันก็มีนัยยะที่สำคัญมากๆที่กราฟจะลงไปนะจ๊ะ นั้นทองเพราะว่าสะสมไม้ sell เนี่ยมันมันไม่เสียหายแต่ว่า ใครที่จะไป overtrade เนี่ยแล้วแบบโดนสมมุติว่า overtrade จะจัดทุบไว้แบบมากนะบอกเฮ้ยลงแน่นอนนะตรงกับความคิดตัวเองด้วย และไอหานี่มาบอกว่าเฮ้ยลงแน่นอนแล้วคุณไปอัดหนักเนี่ย เกิดอยู่ดีมีข่าวอะไรไม่รู้กราฟกระชากขึ้นนะ นะ เยอะนะอ่ะสมมุติกระชากขึ้นสมมุติไหลไหลไหลลงมากระชากขึ้นตุ้มมานี่เลย ร้อยสี่สิบ pip คุณว่าพอร์ตคุณรับไหวไหมถ้าคุณ overtrade เนี่ยผมว่ารับไม่ไหวอ่ะร้อยสี่สิบ pip นะครับ นะเพราะฉะนั้นเผื่อไม้เผื่อใจด้วยนะครับนะ นะแต่ถ้าใครแบบคิดว่าเฮ้ย ลงจากจุดเนี้ยลงได้แน่นอนเดี๋ยวมันต้องลงคุณคุณควรจะทำอะไร stop loss ไว้นี่ไง ไอ้จุดแบบนี้มันเป็นจุดอะไรจุดการตายนะครับนะมันเป็นจุดการตายเช่นจะทุบลงจะจะ sell เนี่ยตุ้มมาเนี่ยคาดว่าได้แน่นอน ควรมี stop loss ตรงนี้นะครับนะ เนี่ย stop loss ตรงนี้ไปนะ high ตรงเนี้ย ถ้ามันมาชนก็แสดงให้มันจะไปต่อเพราะฉะนั้นถ้ามันโดนชนอย่างน้อยทุนคุณมีเหลืออยู่นะครับคุณก็มาเข้าเอาตรงที่แบบ สมมติถ้ามันมาชนตึ้งแล้วมันก็ปิด ปิดแดงณเวิร์กเนี้ย แล้วค่อยทุบตรงเนี้ยอีกทีหนึ่งอ่ะดีไหมดีกว่าปล่อยลาก จน equity แม่งน้อยกว่าเดิมไปอีก จะมาใส่หลอดตรงนี้ก็กลัว กลัวแหละกลัวอยู่ดีมันดีดขึ้นมาอีกใช่ไหมเออสู้แบบตัดปัญหาให้จบไปเลยนะจบไปเลย นะอย่าค้างคา นะแล้วค่อยมาเข้าตรงนี้เป็นกิจจลักษณะ ดีกว่า ถ้ามันพุ่งขึ้นอีกทีนะ เพราะนั้น จุดแบบนี้มีเยอะมันไม่ใช่แค่เป็นลักษณะนี้หรอกนะอาจจะเป็นแบบพวก อ่ะคุณเห็นไหมล่ะ จุดสำคัญเนี่ยมันจะมีอะไร เวิร์กสำคัญเห็นไหมมันจะมี เอช สี่ มาปิดขั้น เอช สี่ แดงมาปิดเนี่ยในจุดแบบนี้ถ้าคุณกลัวที่คุณจะเข้ามันอ่ะ คุณดูดิมันคุ้มไหมที่คุณจะกลัวเนี่ยยาวขนาดนี้ เอช สี่ เนี่ยปิดแดงทั้งนั้นเลย เนี่ยเวลามี เอช สี่ ปิดเห็นไหม ยาวตลอดเลย เพราะนั้นผมว่าทองตอนนี้ถ้ามี เอช สี่ ปิดนำเนี่ย ในจุดสำคัญเนี่ย เอช สี่ ปิดแดงเนี่ยโหน่าเสี่ยงมากเลย นะครับเพราะ stop loss เราอยู่แค่ high มันเท่านั้นเอง นะ <sighs> เทคนิคจ๋าเลยวันนี้ นะครับ ถึงแม้จะพูดซ้ำๆแต่ก็น่าจะย้ำให้กับคนที่ดูอยู่ได้นะครับวันนี้ต้อง ก็หวังว่าทุกคนจะ ได้รับความรู้แล้วก็เอาหลายๆอย่างไปปรับใช้ในมุมของตนเองนะครับ นะผมก็ ยินดีแล้วขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับนะแล้วก็ ก็จะพยายามทำต่อไปนะครับนะเดี๋ยว ช่วงต้นเดือนหน้าก็อาจจะมีธุระนะครับนะไม่ได้มาวิเคราะห์กันเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลย นะก็หวังว่าเพื่อนๆคนใหม่ จะตั้งใจฝึกนะมีใน playlist สอนฟรีมากมายนะครับนะ จนแบบไม่รู้จะปล่อยอะไรให้แล้วล่ะนะครับนะถ้าแบบดูหมดแล้วเข้าใจนะ เมื่อพอดูหมดไปฝึกซ้อมเองลองมาดูวิเคราะห์บ้าง มันก็จะมีเทคนิคเสริม ระหว่างนั้นอารมณ์ระหว่างนั้น เพราะผมไม่ได้เอากราฟมาวิเคราะห์ย้อนหลังนะครับนะเป็นวิเคราะห์ สดใหม่ตลอดนะครับนะผิดก็ผิดถูกก็ถูก นะ ไม่ปรับปรุงคำด่าไม่สนคำชมนะประมาณนั้น นะถ้าทุกคนเป็นได้แบบนี้ผมว่าสบายครับอยู่ คนเดียวได้สบาย ก็ <coughs> หวังว่าทุกๆอย่างที่ทำมาก็จะเป็น ผลพวงให้เพื่อนๆนะครับนะ มีมุมมองที่ดีขึ้นนะครับนะไม่ต้องไป เจออะไรที่ผิดๆนะครับนะ ไม่ได้บอกมันไม่มีผิดถูกหรอกแต่ไปเจออะไรที่มันแบบไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณต้องแบบ เสียเงินเสียทองมั่วซั่วนะครับนะ ต่อไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนะสนับสนุนกันได้นะครับเปิดบัญชีด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วใครที่อยากจะ เรียนนะครับนะพิเศษนะ เรียนคอร์สพิเศษนะครับเพราะว่าก็มีเรียนไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็จริงจังวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีขอบคุณมากๆนะขอให้ทุกคนแข็งแรง สำหรับวันปีใหม่ไทยแล้วก็ทำกำไรให้ได้เยอะๆนะครับรักษาทุนให้ได้ดีๆดีกว่า นะเพราะถ้ารักษาทุนได้ดีๆเนี่ยกำไรมาเองอยู่แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ